ลาโอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สวัสดีเด็กๆด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เรียนรู้กิจกรรมอะไรบ้าง วันนี้คุณครูพาเด็กๆมาทดลองกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์กัน เด็กๆมองเห็นสื่อและอุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆลองช่วยคุณครูตอบกัน มาช่วยคุณครูตอบกันเลยค่ะ ชิ้นแรก ดินน้ำมันค่ะ สื่อชนิดที่สอง เบกกิ้งโซดาค่ะ สาม สีผสมอาหารค่ะ เป็นแบบน้ำนะคะ ถ้าเด็กๆมีแบบผงอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้ค่ะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ อ่ะ สี่ สีเหลืองนะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ ห้า อ่ะ เก่งมากค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ พี่ๆอนุบาลสามอาจจะคุ้นชินนะคะ เพราะว่าได้เคยทำการทดลองมาแล้ว วันนี้พี่ๆอนุบาลสามที่อยู่กับน้องๆอนุบาลสองอยู่ในบ้านหลังเดียวกันใช่ไหมคะ ช่วยน้องๆทำด้วยนะคะ พาน้องๆทำว่าเริ่มต้นเราจะทำยังไงก่อนดี อ่ะ เก่งมากเลยค่ะ อันดับแรกขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำดินน้ำมันให้เป็นอะไรคะ เอ๊ะ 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 คุณครูลืมไป เด็กๆทายชื่อกิจกรรมได้หรือยังคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ กิจกรรมภูเขาไฟระเบิด เอ๊ะ มันจะเป็นภูเขาไฟระเบิดแบบไหนนะ ก่อนอื่น เราต้องทำยังไงก่อนคะ ดินน้ำมันสองก้อนนี้ถึงจะเป็นภูเขาไฟสองลูกให้คุณครูได้ ถูกต้องค่ะ เรามาเริ่มต้นปะ ปั้นภูเขาไฟกัน ภูเขาไฟเป็นรูปร่างยังไงนะ เอ ภูเขาไฟต้องเป็นแบบไหนนะ แล้วมันจะระเบิดได้อย่างไร ภูเขาไฟมันต้องมีอะไรนะ มันต้องมีอะไรคะ มันต้องมีรูอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เด็กๆเคยดูภูเขาไฟระเบิดใน YouTube หรือว่าภูเขาไฟระเบิดจริงๆในทีวี ในอินเทอร์เน็ต เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าทำไมถึงเรียกว่าภูเขาไฟระเบิด แล้วภูเขาไฟระเบิด มีลักษณะเป็นอย่างไร คุณครูได้ภูเขาไฟสองลูกแล้วนะคะ เอ ทำไมคุณครูต้องปั้นให้มีรูอยู่ตรงกลางคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ปากอะไรคะ ปากปล่องภูเขาไฟถูกต้องค่ะ ที่อนุบาลสามได้ทำการทดลองมาแล้วนะคะ หนึ่งครั้ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณครูได้ภูเขาสองลูกแล้วนะคะ คุณครูอาจจะปั้นไม่สวยเหมือนนักเรียนนะคะ เด็กๆอาจจะปั้นสวยกว่าคุณครู ต่อไปเราทำยังไงต่อคะ ค่ะ และคุณครูก็จะเติมเบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ หนึ่งช้อน เอ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำไงต่อดีคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปคุณครูจะใช้สีผสมอาหารนะคะ ผสมลงไปในเบกกิ้งโซดา เอากี่หยดดีคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับกันที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ one two three four five six seven eight nine ten โอเค คุณครูหยดสีผสมอาหารลงไปกี่หยดคะ สิบหยดเก่งมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีหลอดหยดนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นช้อน ชงกาแฟก็ได้ค่ะ ของคุณพ่อคุณแม่ช้อนเล็กๆนะคะ อ่า อันแรกคุณครูจะ ใช้ อะไรคะ ทดสอบ ให้เด็กๆทายไว้ก่อนดีกว่าว่าระหว่าง น้ำยาล้างจาน และน้ำส้มสายชู ภูเขาไฟลูกสีเหลือง เป็นน้ำยาล้างจาน ภูเขาไฟลูกสีเขียว เป็นน้ำส้มสายชู เด็กๆคิดว่า ภูเขาไฟลูกใด จะระเบิดคะ ลองทายกันดูก่อนค่ะ คิดไว้ในใจก็ได้ค่ะ คุณครูจะเริ่มทดลองแล้วนะคะ ภูเขาไฟลูกสีเหลือง เป็นน้ำยาล้างจานค่ะ เกิดปฏิกิริยาอะไรไหมนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ภูเขาไฟลูกสีเขียว เป็น น้ำส้มสายชูค่ะ โอ้โห มีฟองฟูออกมาด้วย เด็กๆมองเห็นไหมคะ อ่า เป็นยังไงคะ ภูเขาไฟลูกใด ที่มีลาวาไหลออกมา ใครทายถูกบ้างเอ่ย